กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ EP นี้ผมจะมาทำการพยากรณ์ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักในตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมปี 2566 ว่าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณผู้ฟังทางบ้านกันบ้างและอย่าลืมช่วยกันกดปุ่มติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับและก็รูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับและพิเศษสำหรับคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดนะครับสนใจบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองด้วยนะครับซึ่งเชื่อว่าจะเป็นว่านที่มีพลังด้านเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงนั่นเองนะครับตรงนี้ได้ผ่านพิธีมาหลายพิธีแล้วนะครับโดยครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายพระฝ่ายฆราวาสทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกเรียบร้อยโดยเฉพาะครูบาอาจารย์ทางฝั่งใต้นะครับที่เก่งในเรื่องของตัวว่านรวมไปถึงครูบาอาจารย์ทางฝ่ายเหนือที่เด่นในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะได้สีผึ้งไปบูชาเพื่อเพิ่มเสน่ห์นะครับดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองหรือว่าจะใช้เกี่ยวกับการงานก็ได้นะครับให้ลูกค้าเมตตาเราผู้ใหญ่อุปถัมภ์เรานะครับพูดจาเป็นทรัพย์พูดจาอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมักมีความสำเร็จเด่นในด้านเจรจาว่าความนะครับและสีผึ้งมหาเสน่ห์ว่าน108นี้ได้ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาหลายแล้วพิธีเป็นรุ่นพิเศษที่มีความเข้มขลังเป็นอย่างมากนะครับเอาเป็นว่าใครอยากจะบูชาเป็นสีผึ้งสายเสน่ห์นะครับเป็นการดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองนะครับวาจาเป็นทรัพย์เด่นในเรื่องของการพูดจาค้าขายติดต่อธุรกิจดีลงานสำเร็จสมหวังนะครับยังไงก็ลองติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแอดมินเราเข้ามาได้ตรงนี้เราจะมีเคล็ดลับและวิธีขั้นตอนการบูชาให้คุณผู้ฟังอย่างละเอียดเลยนะครับเอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดวงการงานของท่านในตลอดทั้งเดือนพฤษภาคม 2566 นี้ค่อนข้างดีเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการงานยังคงสถิตอยู่ที่เรือนลาภะได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคนะครับดาวการงานมาอยู่เรือนโชคลาภได้ราชาโชคเนี่ยส่งผลดีแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับราชาคือสูงสุดเพราะฉะนั้นในเรื่องงานเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเติบโตนะครับมีโอกาสที่งานที่ท่านทำเนี่ยจะสำเร็จง่ายดายนะครับหยิบจับทำอะไรเนี่ยมันก็จะสำเร็จง่ายดายไปหมดเลยนะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายดาวการงานมาอยู่เรือนโชคลาภนะครับเดือนพฤษภาคมนี้ท่านจะค้าขายดีเป็นพิเศษเรียกว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับหยิบจับทำอะไรมันก็จะดีไปหมดเลยนั่นแหละนะครับส่วนใครที่ทำงานประจำแน่นอนดาวการงานมาอยู่เรือนโชคลาภโดยเฉพาะพนักงานขายพนักงานเซลล์นะครับมีเกณฑ์ที่จะมียอดนะครับหรือว่าเป้าหมายที่ท่านตั้งไว้จะทะลุเป้านั่นเองนะครับรวมไปถึงเรื่องของเงินโบนัสค่าคอมก็ค่อนข้างดีมีโอกาสจะได้เงินโชคลาภพิเศษเข้ามานะครับ ส่วนใครที่ทำงานประจำนะครับไม่มีเรื่องของค่าคอมกับเขาเนี่ยนะครับเรื่องของวาสนาการงานท่านก็ค่อนข้างจะดีเนื่องจากดาวได้ราชาโชคนะครับถามหาอุปสรรคปัญหาก็ไม่มีอะไรมารบกวนใจท่านนะส่วนใครที่ต้องการจะปรับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานมีการโยกย้ายเกิดขึ้นนะครับสามารถโยกย้ายได้มีเกณฑ์ดีแน่นอนส่วนมากคนที่โยกย้ายช่วงนี้จะโยกย้ายเพื่อความก้าวหน้านะครับเพื่ออัพในเรื่องของเงินเดือนอัพในเรื่องของ skill การทำงานที่มันสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะครับดวงวาสนาการงานตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ดาวการงานไม่มีการโคจรโยกย้ายไปไหนเลยนะครับยังคงอยู่เรือนภพโชคลาภได้ราชาโชคยังคงมีเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงด้านหน้าที่การงานเข้ามาค่อนข้างดีนะครับและพอมาในช่วงของวันที่4พฤษภาคมนะครับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพวินาศนะครับและเป็นเจ้าเรือนปุตตะจะโคจรมาอยู่เรือนตนุช่วงนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของอารมณ์ใจตนเองนิดนึงนะครับช่วงนี้อารมณ์จะแปรปรวนหงุดหงิดโมโหง่ายนะครับแต่ข้อดีก็คือว่ามีดาวพังคารมารออยู่แล้วนะครับ6 3เนี่ยเป็นคู่สมผลกันก็เรียกว่าช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์นะครับมีโอกาสที่ท่านนั้นจะมีเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะครับในเรื่องการดำเนินงานเนี่ยค่อนข้างดีสมองจะค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าท่านอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้นะครับดาวพระศุกร์นอกจากจะเป็นเรือนวินาศแล้วเขายังเป็นเจ้าเรือนปุตตะหมายถึงบุตรบริวารลูกน้องมีโอกาสจะได้ลูกน้องใหม่มีโอกาสที่จะมีคนมาคอยช่วยงานคุณโดยเฉพาะใครที่มีปัญหากับบริวารลูกน้องในช่วงที่ผ่านมาจากนี้ไปบริวารลูกน้องท่านจะดีนะครับมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการบริหารงานใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับไม่ใช่เรื่องอะไรที่เสียหายนะครับและในช่วงวันที่6พฤษภาคมนะครับดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระพุธจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพลาภะช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนะครับดาวพระพุธพอมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานเขาเรียกว่าเป็นคู่นักปราชญ์นะครับช่วงนี้ท่านจะมีอำนาจในเรื่องของการต่อรองเรื่องของการเจรจาพูดคุยนะครับจะมีผลเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะต้องการจะเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาอะไรพวกนี้นะครับถือว่าดีนะครับดวงเด่นนะครับมีโอกาสได้เซ็นเอกสารจบโปรเจกต์งานเซ็นเอกสารรับเงินอะไรพวกนี้นะครับทำได้ค่อนข้างดีมีผลดีนะครับแต่สิ่งที่อยากจะฝากชาวราศีเมถุนก็คือว่าดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์นะครับเขาเป็นศัตรูกับดาวพระราหูเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องระวังเรื่องของการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาต้องอ่านเรื่องของเงื่อนไขสัญญาดีๆนะครับอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นได้นะครับ1กับ8เป็นคู่สุริยคาตโดยเฉพาะเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะครับเกี่ยวกับผลประโยชน์ตัวเงินใครทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับมักจะมีปัญหาเรื่องของผลประโยชน์การดำเนินงานเข้ามาเพราะว่าเดือนนี้นะครับดวงการงานการเงินท่านเด่นมากท่านจะหาเงินได้เยอะนะครับจนทำให้คนอื่นรู้สึกอิจฉาหมั่นไส้เอาได้ง่ายๆนั่นเองนะครับและในช่วงของวันที่15พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะจะโคจรออกจากลาภะแล้วนะครับก็เรื่องของเพื่อนเนี่ยนะครับถามว่าออกจากลาภะแล้วมันจะดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นแหละเรื่องของความกดดันอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้ปะทะกันตรงๆแต่พอดาวสหัชชะมาอยู่วินาศเนี่ยมีโอกาสจะนะครับถูกเพื่อนหักหลังหรือไม่ก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเพื่อนนะครับเนื่องจากวินาศเนี่ยมันคือการสูญเสียเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะครับให้ระมัดระวังนะครับเรื่องการกระทบกระทั่งเกี่ยวกับเพื่อนการทำงานนิดนึงเพราะฉะนั้น นะครับก็ฝากไว้เท่านี้เนาะสิ่งที่ชาวราศีเมถุนต้องระวังจริงๆก็คือการทำงานร่วมกับผู้คนปัญหาต่างๆมักจะมาจากผู้คนปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเนื้องานจริงๆเนี่ยไม่มีอะไรที่ท่านต้องกังวลท่านสามารถทำสำเร็จได้ดีอยู่แล้วแต่ว่ามันมักจะเกิดจากการถูกกลั่นแกล้งหรือว่ากับสภาพแวดล้อมของผู้คนซะมากกว่าเนาะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับชาวราศีเมถุนนะครับให้หาเป็นบ่วงนาคบาศบูชาติดตัวนะครับจะได้เสริมเกี่ยวกับดวงวาสนาการงานนะครับโดยเฉพาะหลายท่านอาจจะคุ้นชื่อนะครับบ่วงนาคบาศในตำนานของศรอินทรชิตที่พระพรหมเป็นผู้ประทานมอบให้เวลายิงออกไปก็จะกลายเป็นงูไปรัดศัตรูนะครับนอกจากจะช่วยเสริมเกี่ยวกับความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยเรื่องของการงานเรื่องของการมีกินมีใช้ไม่มีอดแล้วเนี่ยคนโบราณเขาเชื่อว่าจะเป็นของมงคลที่ช่วยป้องกันคุ้มภัยให้กับผู้ที่เป็นเจ้านายหรือว่าผู้ที่เป็นเจ้าของนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นบูชาเป็นบ่วงนาคบาศน่าจะได้เสริมดวงเกี่ยวกับการงานและช่วยป้องกันคุ้มภัยให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของก็คือตัวคุณนั่นเองนะครับเรื่องการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวราศีเมถุนนะครับให้หาโอกาสไปถวายสังฆทานละกันนะครับในสังฆทานนั้นขอให้มีพระพุทธรูปปางสมาธิด้วยนะครับสักหนึ่งองค์นะติดไปด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการเสริมดวงการงานให้คุณนั้นสำเร็จเฮงปังมากขึ้นนะครับในไหนดาวการงานไปอยู่เรือนโชคลาภได้ราชาโชคอยู่แล้วดวงการงานชาวราศีเมถุนไม่มีทางตกต่ำแน่นอนแต่ว่าเราไปเสริมดวงกันนิดนึงเพื่อที่จะได้สำเร็จง่ายขึ้นเฮงปังง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับการทำงานกับผู้คนจะได้ราบรื่นง่ายมากขึ้นนั่นเองก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินชาวราศีเมถุนนะครับชาวราศีเมถุนนั้นนะครับต้องขอบอกว่าเดือนนี้ดวงวาสนาการเงินการงานท่านนั้นค่อนข้างดีนะครับเริ่มต้นจากที่เรือนภพลาภะเนี่ยนะครับมีดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานและเป็นเจ้าเรือนปัตตนิกที่แปลว่าคู่ครองมาอยู่เรือนภพโชคลาภได้ราชาโชคนะครับนอกจากการงานจะเด่นแล้วเนี่ยท่านจะมีโชคที่มาจากเพศตรงข้ามนะครับหรืออาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้นะครับคนรักคุณคู่ครองของคุณนั่นแหละนะครับจะช่วย support เกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาทองนั่นเองนะครับหากใครมีปัญหาด้านการเงินลองปรึกษาแฟนคู่ครองดูน่าจะได้รับการช่วยเหลือที่ดีนะครับและนอกจากนั้นก็จะมีดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพสุภาเป็นเรือนภพแห่งความสำเร็จนั่นเองนะครับทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นจะได้โชคถึง2ชั้นนะครับก็คือดาวพฤหัสได้ราชาโชคนะครับดาวพระราหูเป็นเทวีโชคพอราชากับเทวีมาอยู่ด้วยกันเขาเรียกว่ามันเป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกันอยู่ที่เรือนการเงินนะครับทำให้ช่วงนี้ชาวราศีเมถุนจะมีโชคถึง2ชั้นนะครับได้แล้วได้อีกมีโชคความเฮงถึง2เด้งได้แล้วได้อีกนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับคือชาวราศีเมถุนนั้นมีดาวพระอาทิตย์มาอยู่ร่วมด้วยนะครับเป็นเจ้าเรือนสหัชชะก็อย่างที่บอกเลยต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนนะครับอย่าให้เพื่อนยืมเงินนะครับระวังเสียเพื่อนเพราะเรื่องของการเงินนั่นเองเนาะนะครับเกี่ยวกับผลประโยชน์การเงินช่วงนี้ท่านจะหาได้เยอะนะครับจนทำให้เพื่อนนะครับหรือว่าอาจจะถูกเบียดเบียนจากคนใกล้ตัวเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้ง่ายนั่นเองเนาะและมาในช่วงของวันที่10พฤษภาคมนะครับช่วงนี้มีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะครับเรื่องดีก็คือดาวพระอังคารเขาเป็นเจ้าเรือนลาภะคือโชคลาภพอมาอยู่เรือนกระดุมพระเขาเรียกว่าเป็นเรือนการเงินหลักนะครับทำให้ เรื่องวาสนาการเงินก็จะดีเพิ่มขึ้นมากอีกเป็น 2-3 เท่านะครับเรียกว่าหยิบจับทำอะไรช่วงนี้มักจะเป็นเงินเป็นทองนะครับมักจะมีโชคเกี่ยวกับการเงินเนี่ยเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับแต่สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็คือว่าดาวพังขานเขามีบ้านอีกหลังหนึ่งก็คือเป็นเจ้าเรือนอริพออริมาตกการเงินเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความเสียหายด้านการเงินเข้ามาความเสียหายณตรงนี้เขาเรียกว่าอาจจะเก็บเงินไม่อยู่นั่นเองนะครับหรือว่าอย่าให้ใครยืมตังค์อย่างที่บอกเลยมีเกณฑ์จะเสียเพื่อนนะครับหรือว่ามีเกณฑ์จะทะเลาะกับเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองได้นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนต้องวางแผนเรื่องการใช้จ่ายดีๆนะครับอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งจ่ายนะครับแต่ว่าเรื่องของการหาเงินหาทองไม่เป็นห่วงครับคุณหาได้ค่อนข้างเยอะเลยในตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมปี2566 นี้นะครับชาวราศีเมถุนนะครับให้บูชาเป็นแก้วไหมทองหาแก้วไหมทองมาบูชาติดตัวไว้นะครับจะได้เสริมความเฮงความปังความร่ำรวยเกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะคนโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าใครที่มีแก้วไหมทองติดตัวเนี่ยนะครับจะช่วยเสริมดวงนะครับหนุนดวงแล้วก็เป็นการดึงดูดโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเข้าหาผู้ที่เป็นเจ้าของนะครับโดยเฉพาะแก้วไหมทองเนี่ยนะครับจัดเป็นแก้วโป่งขามชนิดหนึ่งนะครับมีอยู่แถบทางภาคเหนือของไทยที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับซึ่งแก้วไหมทองนะครับลักษณะเด่นของเขาคือเป็นหินใสนะครับที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติข้างในจะมีเส้นไหมสีทองนะครับอันนี้เขาเรียกเป็นแก้วไหมทองแต่ถ้าเกิดเส้นไหมข้างในเป็นสีดำเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นแก้วขนเหล็กนั่นเองนะครับซึ่งแก้วไหมทองหรือว่าแก้วขนเหล็กเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่านะครับเป็นของมงคลที่พระแม่ธรณีประทานมอบให้กับผู้ที่มีบุญญาบารมีเพราะฉะนั้นการบูชาแก้วไหมทองเนี่ยนอกจากจะเสริมเกี่ยวกับความร่ำรวยด้านการเงินแล้วเนี่ยด้วยความที่เป็นหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติคนโบราณเขาเชื่อว่าจะช่วยเรื่องของการปรับธาตุภายในร่างกายนะครับทำให้จิตใจที่ร้อนรุ่มจะสงบร่มเย็นมากขึ้นนะครับทำให้ธาตุภายในร่างกายมีความสมดุลมากขึ้นนั่นเองเนาะยังไงเรื่องการเงินชาวราศีเมถุนบูชาเป็นแก้วไหมทองจะดีนะครับส่วนเรื่องการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวราศีเมถุนอันนี้ผมแนะนำให้หาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างห้องน้ำนะครับเรื่องของการล้างห้องน้ำหรือว่าซื้ออุปกรณ์ล้างห้องน้ำไปถวายวัดให้ทำบุญในวันจันทร์นะครับจะดีแก่ดวงชะตาเนาะก็ฝากชาวราศีเมถุนไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักชาวราศีเมถุนนะครับท่านมีดาวพฤหัสนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนการงานแล้วยังเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนีที่แปลว่าคนรักคู่ครองอีกด้วยเนาะดาวความรักของท่านนั้นไม่มีการโคจรโยกย้ายไปไหนเลยนะครับคุณผู้ฟังแต่ว่าจะอยู่ที่เรือนโชคลาภนะครับยาวๆไปจนถึงกลางปีหน้าเลยเพราะฉะนั้นจากนี้ไปดวงวาสนาความรักชาวราศีเมถุนค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นเนื่องจากดาวความรักได้ราชาโชคอยู่ที่เรือนการเงินแถมอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จเป็นราชาโชคกับเทวีโชคช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจะมีคนที่เหมาะสมกับคุณนั้นเข้ามานะครับลักษณะเป็นผู้ใหญ่นะครับสีผิวอาจจะออกไปทางดำแดงนะครับและที่สำคัญให้สังเกตนะครับอาจจะเป็นคนที่ศีรษะบางเนาะนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนเรื่องของความรักนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับคนโสดมีโอกาสได้แฟนที่ฐานะดีมีโอกาสที่จะเป็นคนร่ำรวยหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งนั่นเองนะครับถามหาอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรักไม่มีดาวอะไรเป็นศัตรูกับดาวพฤหัสเลยนะครับแถมนอกจากจะมีดาวพระราหูเป็นเทวีโชคมีดาวพระอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ นะครับมาอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งมาตรฐานอุดรองจากมหาอุด1กับ5เป็นคู่วิชาการกันยิ่งเหมาะสมกลมกลืนกันนะครับทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นค่อนข้างดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักซึ่งคนเข้ามานั้นอาจจะเพื่อนแนะนำนะครับหรือว่าอาจจะรู้จักผ่านเพื่อนเราก็ได้นะครับแต่สำหรับใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับบุคคลที่3มือที่3นะครับโดยเฉพาะเรื่องของเพื่อนคนใกล้ตัวนะมีเกณฑ์จะมีปัญหาเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาเกี่ยวกับความรักได้ง่ายอย่าไปเชื่อใครนะครับอย่าไปหลงกลใครเอาได้ง่ายๆอันนี้ก็ฝากชาวราศีเมถุนไว้ประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องของดวงความรักนั่นเองนะครับชาวราศีเมถุนนะครับให้หาเป็นนาคเกี้ยวบูชาติดตัวไว้นะครับจะได้เสริมเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั่นเองเนาะโดยลักษณะที่เป็นพญานาคที่เกี่ยวพันกันอยู่นะครับบ่งบอกถึงความรักให้กลมเกลียวกันนะครับโดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักในพื้นดวงตอนเกิดท่านดาวความรักอาจจะไปตกอริมรณะวินาศจึงทำให้เป็นคนที่เกิดมาแล้วมักมีกรรมเกี่ยวกับความรักมักไม่สมหวังมีเรื่องต้องทุกข์ใจเกี่ยวกับความรักนะครับอันนี้บูชานาคเกี้ยวแล้วนะครับดวงความรักท่านจะดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ฝากชาวราศีเมถุนไว้นะครับส่วนเรื่องการทำบุญเสริมดวงนะครับก็ทำเหมือนกับเรื่องการงานเลยให้ไปถวายสังฆทานนะครับแล้วก็เขียนชื่อนะครับแฟนคนรักของคุณลงไปในนั้นก็ได้ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะครับทะเลาะกับแฟนเนี่ยเขียนชื่อแฟนลงไปแล้วก็ถวายสังฆทานเลยเดี๋ยวความรักของท่านจะกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับอันนี้ก็ฝากเคล็ดลับไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับช่องหัวใจนาคาของเราก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่องหัวใจนาคาของเราด้วยดีเสมอมานะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะพบกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ